เฮ้ยมองหน้าทำไมอ่ะ
จะเล่นใช่ไหม จะเล่นใช่ปะอ่าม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 าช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 า ย้อนกลับไปได้เนี่ยจะย้อนกลับไปช่วงไหน
ฮะ ย้อนกลับไปช่วง
เดี๋ยววันไม่มีใครมาตอบกับกูแล้ว
คืออาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ไม่มีคนมาตอบ
ใช
อ๋อ
คือถ้าผู้ฟังไม่ช่วยกันทำมาหากินอ่ะ
่
ท่านผู้ฟังก็เออหยุดบ้างอะไรบ้างเพราะท่านผู้ฟังก็จัดเต็มมาหลายอาทิตย์ เออจัดเต็มมาหลายอาทิตย์
อ่า
ไหนไหนไหนอ่ะนิดนึง
อ่ะ
อ่า
ย้อนกลับย้อนกลับได้จะย้อนกลับไปเวลาไหนเพราะอะไรจะไปทำอะไร
สั้นๆได้ป่ะ
สั้นๆสั้นๆ
กลับไปเมื่อช่วงเช้าวันอังคารอ่ะ จะไปบอกดีเจว่าเฮ้ยอย่าตัดเลยอ่ะ
<laughs>
ตัดผมมาไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไม่แล้วตอนแรกเรานึกว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไร
จะย้อนกลับไปตอนแปดโมงเช้าวันอังคารเพราะว่าแปดโมงเช้าวันอังคาร
ไม่เป็นปามี่เหรอ
ที่ฉันนานที่ผ่านมา
เรามีเพลงใหม่เรา
วันนั้นที่ผม
เฮ้ยต้องร้องไห้อ่ะ
เฮ้ย inner ร้องไห้ทำไม
ร้องไห้
แล้วเมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานไปนั่งฟังเพลง
ครับ
ครับ
แล้วเออนักดนตรีก็เล่นเพลง น่าจะเจอกันมาตั้งนานดีเจบอลล่า
ช้ามากเลยคือ
น่าจะเจอกันมาตั้งนานพี่เพลงเร็วไม่ใช่เหรอทำไมร้องช้าเออ
ณจุดนี้คือนักดนตรีร้องช้าเกินไป
เออ
อ่าอ่าก็จริงๆแล้วมาอยู่ข้างๆเราแล้วนะครับผมสอดรวาปีนะครับผม
เรื่องจากนี้ยืนขึ้นเราไม่ได้ยิน
ว่าว่าที่สอดรสอดรใช่ไหมว่าที่เลยใช่ไหมสอดร
เมื่อ ว่าที่สอดอใช่ไหม
สอดรย่อมาจาก
สวยและเด็กรัก รักไม่รักนะจุดนี้ก็แบบว่าเออลงจากลงจากตึกเบาๆมาอันนี้เมาได้ป่ะเนี่ยเมาออกสื่อได้ป่ะเนี่ยลงจากตึกเบาๆมาก็มีเอ่อ
เออ
ขนมนิรนาม
ขนมนิรนามมาวางไว้ให้บนรถ
เออแล้วแล้วนางก็ไม่กล้ากิน
ไม่ใช่สมมตินะ นางก็ถามนางก็ถามมาคุณรปภว่าคุณรปภคะ คุณตำรวจคะ คือคุณตำรวจต้องช่วย หญิงเบิร์ดนะคะเพราะว่าหญิงเบิร์ดเนี่ยเออมีขนมมาวางแล้วก็หญิงเบิร์ดรู้สึกว่ามันมันน่ากินแบบว่าเวอร์วี
เออว่า แล้วก็เฮ้ยมันมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
มาก
รปภบอกว่า
คือณจุดนั้นหิวข้าวด้วย
ไม่ทำงานอื่นเลย
แต่ก็จะฝากบอกว่าเออจริงๆแล้วคือ คุณเบิร์ดเนี่ยก็ปลื้มปริ่มกับคนที่เอาขนมมาวางให้นะครับผมแต่ณจุดนี้คุณเบิร์ดไม่ได้กินนะครับ คือดีเจบอลล่าและดีเจบอลลูเนี่ยกินหมดแล้ว
คุณหมดแล้วเหรอ
เพราะว่าคือคือหิวแล้วก็เออเรียกว่าตะกะแล้วก็คือไม่ไม่ได้กลัวพิษภัยอะไรของคนแปลกหน้า
คือแบบเฮ้ยเห็นถุงแล้วเป็นสตาร์บัคอ่ะ
โอ้ยจริง
แล้วคือถ้าไปซื้อเองคือแบบเฮ้ยแพงอ่ะ
ๆอ่ะเจ็ดสิบบาทอ่ะ
เออ
เออณจุดนี้
ข้าวสองมื้ออ่ะเออก็แบบเฮ้ยชิมซะหน่อย
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
น่าจะยากจนอีกแล้วค่ะ
เธอข้อที่หนึ่งคือเธอต้องไปพูดกับไต่ไต่ไมนูน
อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าไหมว่าช่วงหน้าไหม
ช่วงหน้าเหรอ
ช่วงหน้าเราจะได้ขยับปุ๊บปุ๊บงี้
ได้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 
เดี๋ยวเราจะขยับขยายนิดนึงแต่จะตอบมานิดนึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยจะย้อนกลับเวลากลับไปช่วงไหนเราไปทำอะไรเพราะอะไร
อ่า
พูดเลยพูดเลย
พูดดังๆหน่อยแค่นั้นแหละมันจะได้ยิน
พูดเลยใช่ปะ
ได้
อ่า
จริงๆอยากย้อนกลับไปเยอะ แก้ไขอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าที่นึกออกตอนนี้ก็คือ น่าจะเป็นตอนมสามนะคะ
เอาสามทำอะไรเอ่ย
มสามมีอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะตอนมสามอ่ะ
ได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างแรกก็คือ
นี่ตอบจริงจังทำไมนี่ไม่ใช่คำถามเชิงวิชาการนะครับอาจารย์
เฮ้ยนายเป็นนักวิชาการไงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออเพราะว่านางเป็นอาจารย์ไงนะผม
ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยถอดเหล็กดัดฟันอยู่ แล้วก็ไม่ยอมใส่รีเทนเนอร์
อ่าฮะ
ฟันก็เลยขือ
เฮ้ย
เราอยากจะกลับย้อนไปตอนนั้นเพราะว่าตอนนี้ดัดใหม่ก็แพงกว่าตอนนั้นหลายเท่ามาก
ตอนนั้นดัดเท่าไหร่
สิบกว่าปีสองหมื่นเอง
เออตอนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ตอนนี้เป็น
จบ เดี๋ยวนี้ห้าหกหมื่น
โอ้ย
อุ้ย
จริงเดี๋ยวนี้ห้าหกหมื่น
จริงเหรอดัดตอนแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ อก็รู้สึกว่าเปลืองตังค์ไง แล้วเคยไปเคยไปปรึกษาหมอหมอก็บอกว่าฟันน้องก็ดีอยู่แล้ว
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็สวยก็สวยก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องดัด
เออ ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคกลับมา คุณพระ
คุณพระ
เฮ้ยไม่หลุดอ่ะ
เออตอนนี้ได้มีการแบบเออทำลาย
ทำการสะบัด
ได้
อุปกรณ์กันนะครับตอนนี้ก็ดีเจบอลลูก็จะ นิดนึงฉุกเฉินนิดนึงแล้วก็แล้วก็จับไม่ได้นะครับ ก็กลับมาครับผมว่าก็ถ้าใครสมมติว่า คิดออกว่าตัวเองเนี่ยอยากย้อนกลับไปทำอะไรเนี่ยซึ่ง ก็ส่งกลับมาส่งมาให้เราได้ที่เว็บเว็บเว็บไซต์นะครับผม Facebook แล้วก็เข้าไป search คำว่าสุขนิยม at Nimman Station นะครับผม
ครับผม
หรือไม่ก็ที่อื่นๆตามที่เราเคยแจ้งเอาไว้ เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ถ้าความรักคือการเรียนรู้ การเป็นชูคงเป็นการเรียนพิเศษ พูดทำไมไม่เข้าใจนี่คุณ Facebook ไปกันใหญ่แล้วนะ
อ่ะ
จริงๆใครมีเบอร์คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กปะ คืออยากโทรไปด่าว่าเฮ้ยอะไรมากมายอ่ะ
ตะกระเบิกได้ไหม
สักกระเบิก
ตะกระเบิกใส่เลยตะกระเบิกใส่
สักกระบอก
คือแบบอะไรอ่ะ
เยอะอะเยอะอะแล้วล่าสุดมันมีอะไรนะเฟซไอ้ไทม์ไลน์นะใช่ไหม
เยอะเกินไปอ่ะ ใช่ใช่ข้างบนทางขวามือ
เฟซไอ้ Facebook timeline
เออ
สภาพเหมือนอะไรรู้ป่ะ
อะไร
ไฮไฟเลยอะ
มัน
สภาพสภาพเหมือนไฮไฟ
เฮ้ยได้ไฮไฟด้วยเหรอเฮ้ยไฮไฟ
ทำอะไร ไม่ก็คือแบบเดี๋ยวนี้โพสต์รูปอะไรอะมารูปใหญ่เลยนะ
เออ
อืม
มาเต็มอะ
เออใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วแบบมีคนโพสต์รูปผีเมื่อเช้าอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
คือตกใจ อ่ะ เปิดสไลด์ลงแล้วเฮ้ยผู้ใหญ่มากอ่ะ ก็คือแบบพูดถึงเรื่องผี ขอขอนินทาคุณสอดอรอเบิร์ดนิดหน่อยหนึ่ง วันนั้นเราก็นอนหลับ เราก็ก่อนนอนเนี่ยเราก็ฝากคนนี้ว่าเออเนี่ยช่วงนี้มันมีจองตั๋วถูกอะไรของสายการบินอะไรก็ว่าไปจองให้เราด้วยเราอยากไปไหนก็ได้ไกลๆคนเดียว
อ่า
เสร็จปุ๊บ นางก็ คือนางก็ไม่มั่นใจว่าเราจะจองแบบไหนโหลดกระเป๋าไม่โหลดกระเป๋าเราก็ไม่ได้พูดใส่ใจเราเองเราก็จองไปเถอะอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
อ่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็ตื่นเช้ามาตื่นเช้ามาหน้าที่เราก็ทำเช็คมือถือก่อน
แบบ
อ่า
ว่าเผื่อเมื่อคืนเนี่ยมีเรื่องมีมีเรื่องฉุก
มีเรื่อง
ฉุกเฉินอะไรเนี่ยเราจะได้แบบตามทัน
แบบ
ปึ๊บถอดออกมาถอดมือถือออกมา
นะ นะ ถอดมือถือออกมาแล้วก็ดูข้างในว่าเออเอออะไรก็อยู่ครบอะไร
เยอะ
ไม่ถอดทำไมคุณพี่
ไม่ถอดมือถือออกจากปลั๊กไง
อ่าใช่ใช่แต่ปุ๊บเราก็เปิด
อ่า
Facebook มีข้อความของคนนี้โพสต์อยู่ใน Facebook ว่า แกสรุปว่าจะโหลดกระเป๋าหรือไม่โหลดกระเป๋าเมื่อคืนฉันโทรหาแกมีคนบอกว่าแกหลับไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นอนในห้องนอนคนเดียวมือถืออยู่ใกล้หูที่สุดเท่าที่จะอยู่ใกล้ได้เพราะว่าตั้งเป็นนาฬิกาปลุก แล้วเสียบปลั๊กชาร์จเอาไว้ด้วยณจุดนี้คือถ้าเกิดมีการระเบิดคือหูพังไปก่อน แล้วก็
แบบ
ไม่น่าจะมีคนมารับได้
เฮ้ย
เสร็จปุ๊บอ่ะอ่ะแล้วไปแล้วไปคงแบบผิดพลาดผิดพลาดเข้า WhatsApp อ่าเผื่อมีคนคุยมา
อ่า
แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเช็คโทรศัพท์ก็ตามเคย เผื่อเขาฟังอยู่
เฮ้ยทำไมต้องด่ากันออกสื่อ
เราไม่ได้ไม่ได้ว่าเราก็เราก็คิดถึงตลอดเวลาเดี๋ยวก็เราหาเราหาคนนั้นอยู่ ส่งมาว่า เมื่อคืนมีคนตามกลับบ้านหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ประโยคแค่นี้สั้นๆแล้วจบ
ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการคนอวด
คนอวดหมี เฮ้ยตลกตลกไปนิดนึง
ชื่ออะไรอ่ะ
คือตอนนั้นคือช็อกมากคุณแต่ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันมันอะไรแปลกๆวะ
คือคืออ่าคือมันต้องแปลกละ
เออต้องสักอย่างแล้วล่ะ
สองแบบไงสองแบบ
คือแบบไม่มี missed call ใช่ป่ะมี missed call ป่ะ
ใช่ไม่มีไม่มี missed call ไม่มีการแบบ
ไม่มี missed call
history โทรเข้าโทรออกไม่มีเลยตอนนั้นนอนอยู่บนเตียงแต่ผมก็มองไปรอบๆ
อ่า เฮ้ยทำไมเรามาเสือไม่เหรอ
เสื้อผืนหมอนใบอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
เออ
เออแต่ก็พูดดูดีนิดนึงเรียกว่าเตียง เออแล้วคือแบบก็มองดูแล้วก็
อ่ะ
สภาพก็ไม่ไม่น่าไม่น่ามีสิ่งแปลกประหลาดอยู่ในห้องเรา
อืม
ก็ช็อตนี้เปิด Facebook ก่อน กะว่านางต้อง on บ้างบางทาง ก็วิ่งไปเปิด Facebook คุยกัน เฮ้ย เนี่ยเมื่อคืนอ่ะโทรมาคือคนที่รับอ่ะคนที่รับสายแล้วแบบที่บอกว่าเราหลับไปแล้วอ่ะเขาเรียกเราว่าอะไร ถ้าเรียกเฮียบอลเนี่ยน่าจะเป็นน้องเรา
ถ้าเรียกว่า
เรียกบอลเฉยๆเนี่ย
ถ้าเรียกว่า
อาจจะเป็นพ่อหรือแม่
อ่ะ
อ่า
ถ้าเรียก
ถ้าเรียกว่าเฮ้ย หมูว่านอนไปแล้วอ่ะ เป็นใคร
เกลียดคำว่าหมูอ้วน นะจุดนี้นะเมื่อวานคือเดี๋ยวครับเดี๋ยวข้ามเรื่องนี้ไปเรื่องเมื่อวานก่อนเมื่อวานโดนด่าว่าช้างอ้วนอ่ะเมื่อวาน คือช้างช้างคือตัวใหญ่แล้วอะ
คือสงสารอ่ะ เออ
แล้วโดนด่าว่าช้างอ้วนอ่ะ
เฮ้ยเดินไหวปะ
ณจุดนี้คือเออช้างเดินไม่ไหวอะ แต่ปุ๊บก็คุยคุยกันมาเคลียร์
แบบ
เออก็เขาก็บอกว่าหลับไปแล้วแค่นั้นอะไรเงี้ยแกมันน่ากลัวมากแกโทรไปเบอร์ไหนอ่ะ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกตึ๊ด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  เฮ้ยเลิกใช้เบอร์นั้นมาสามปีแล้วอะ
เรื่องของเคยเคยโทรหากันบ้างปะ
ไม่เคยโทรหากันสามปีที่ผ่านมา
แล้วสอดอรอโทรหาใคร
จริงๆนะจุดนี้เออเจ้าของเบอร์ขอขอขออภัยด้วยเพราะว่าโทรไปตอนตีสามจริงๆไม่แน่ใจว่าคนปกติเขาจะโทรเวลานี้หรือไม่
แล้วสรุปนางจองตั๋วเครื่องบินให้ไปที่ไหน
แต่นางทำไปสิงคโปร์
เฮ้ยอันนี้ไกลสุดแล้วเหรอ
อ่าใกล้สุดละเราก็จะไปรีรันความรักเก่าของเราที่สิงคโปร์
ไปช่วยไอ้แมงสิงโตพ่นน้ำเหรอ
เขาไม่เรียกอะไรสิงโต
เอ
อะไรอะ
อ
เรียกอะไรไม่รู้จัก
เขาเรียกว่า Merlion
เมอร์ไร
เป็นลูกผสมระหว่าง mermaid กับ lion
กลายเป็นเมอร์ไรออน
เออ
Merlion
ถ้าเป็นหมูกับช้างอะ
อ่ามัง ใช้ร่วมกันเป็นอะไร
แอลพิก
เดี๋ยวนะ
เอาภาษาอังกฤษเหรอไม่รู้เราก็มังใส่กระสอบ
แอลพิก เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วกลาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แล้วกลายเป็นชาวอ้วนนะ
เฮ้ย
ตอนไปไม่งนอนอ่ะนอน
เสียใจมากอ่ะไหนช่วงหน้ามีอะไรคุณ
เออช่วงหน้าเราจะมี
คุยกันเบรกกันนะคุยกันไปคุยมาวันนี้คือยังไม่ได้เข้าเรื่องจริงเลย
เราจะมีเอ่อคอมเมนต์ จากกระทู้ที่ว่าถ้าเรามีเครื่องย้อนเวลากลับไปเนี่ย
ครับ
คุณจะกลับไปทำอะไร
ครับ
ไปทำอะไร
ครับ
ตอนไหน
ตอนไหน
อืม
ยังไงแล้วนอกจากนั้นนะครับผมเราก็มีพูดถึงเรื่องย้อนเวลาแล้ว
เราจะมีเอ่อ
เรามีสามสิบหนังที่คุณต้องย้อนเวลากลับไปดู
อืมผมก็มีหนังในดวงใจนะเมื่อก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวมาเล่าหนังหนังกำพร้าไม่รับนะ
เนาะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แล้วก็อาจจะมี ตอนนี้ก็
เฮ้ยอะไร
เปลี่ยนไปสามชั่วคนแล้วหนังกำพร้า
อืมก็เดี๋ยวเบรกสักครู่นะครับผมเดี๋ยวกลับมาครับผม
เดี๋ยวสิ
ยังเหรอ
อะไรอ่ะไม่
เออ ไม่พอวันนี้ไม่ไม่เป็นไรไม่แคร์
คือแบบ เรามีเอ่อ
ในเมื่ออ่าเรามีอาจารย์มารายการเราก็บอกว่า
อ่า
ถ้าบอกว่าผิดเป็นครู ผิดบ่อยอย่างตูคงเป็นอธิการบดี ขอเสียงปรบมือให้คนที่คิดอันนี้ คิดได้อย่างไรนอกจากนั้น อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ระดับการศึกษาแค่ปริญญาตรีแต่ระดับความโสดที่มีปรมาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
คือแบบ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์อะ
จริงๆอ่ะขอมอบให้แก่เฮ้ยนึกขึ้นได้
อะไร
เรายังปลื้มปิ่มไม่หายกับอันนี้นะ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
กระผมศาสตราจารย์ดร โลมใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เออจำได้ป่ะจำได้ป่ะตอนที่เรารับปริญญาผ่านมานานมากจริงๆ
ตอนรับปริญญา อ่ะแล้วไงอ่ะ
เออ ฮะ
แล้วไง
แล้วไง
แล้วไงต่อ
ไม่ไม่เราก็แค่ปลื้มปิ่ม
เฮ้ย
เราก็พูดถึงดุษฎีกิตติมศักดิ์เราก็อยากจะปลื้มปิ่มนะ
เออ
มั่นใจคนไทยเกินล้านคนไม่ยอมเปลี่ยนเบอร์มือถือเพื่อรอแฟนเก่าโทรมาเฮ้ยปะล่ะปะล่ะแต่เราเปลี่ยนนะตอนนี้เราเปลี่ยนไปแล้วงั้นเดี๋ยวพักแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน
ไม่เปลี่ยนอ่ะ เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยเบิร์ดนั่งนี่ไหม
เออฉันควรจะไป
ใครแล้วใครจะไปทำไมโน้นอ้าวเหรอมีไปอยู่โน่น
เบิร์ดนั่งนี่เดี๋ยวกูไปอยู่โน่น
เดี๋ยวน้องๆช่วยก็ได้ไม่เป็นไร